สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมาพูดถึง Spirit Orb นะครับผมนะว่ามันใช้งานยังไงแล้วก็ทำอะไรได้นะครับแล้วก็วิธีหาเนี่ยหาจากไหนแล้วก็ความสามารถของแต่ละ Spirit นะครับมันดียังไงนะครับเดี๋ยววันนี้จะอธิบายทั้งหมดเลยนะครับเริ่มมาถึงวิธีการหาเจ้า Spirit Orb ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับผมหน้าตาของ Spirit Orb เนี่ยก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็วิธีการหานะครับนะวิธีแรกนะครับทุกคนนะสำหรับสายเขาเรียกอะไรสายเติมนะทุกคนนะสามารถซื้อได้เลยนะครับตรงนี้แต่ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับดูดิ1 Spirit 99 Robux เนี่ยขายสร้างบ้านหรือเปล่านะเนี่ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้บังคับให้เราซื้อนะครับทุกคนนะแต่ว่าพี่ก็ไม่แนะนำให้เติมนะครับตรงนี้นะแต่ถ้าใครบ้านรวยก็จัดได้นะครับทุกคนนะ499น่าจะคุ้มสุดนะครับเนี่ยก็คือ 5,000 Robux นะน่าจะคุ้มสุดโอเคต่อไปก็วิธีที่2นะครับนี่นะครับทุกคนสามารถลงหอคอยตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ก็จะมีโอกาส drop อยู่ที่ 10% นะครับก็คือไม่ได้ 100% นะก็คือมีโอกาส 10% ก็คือลงแล้วอาจจะไม่ได้นะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดชั้นที่มันสูงขึ้นเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่ามันจะโอกาสเยอะกว่านี้หรือเปล่านะครับใครที่อยู่ชั้นที่สูงๆแล้วนะครับสามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะครับว่าชั้นที่มันสูงกว่านี้นะครับมันโอกาสดีกว่านี้หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นการันตีนะพี่เชื่อว่าชั้น 50 บวกอาจจะเป็นการการันตีเลยก็ได้นะครับทุกคนนะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่นะครับทุกคนนะ โอเคแล้วก็วิธีต่อไปนั่นก็คือ Battle Pass นะครับทุกคนนี่เลยนะครับใน Battle Pass มันก็สายฟรีก็กดข้างบนได้เลยนะครับนะอันนี้พี่ก็ยังไม่ได้เติมนะครับข้างล่างนะแต่ว่ากำลังคิดว่าจะเติมอยู่แต่มันก็แอบแพงนะครับทุกคนนะมันรู้สึกว่าจะ699นะพี่มองว่ามันแพงว่ะ โอเคนี่นะครับก็สามารถจัดตรงนี้ได้นะเนี่ย Battle Pass ก็ได้ด้วยนะครับทุกคนนะตรงนี้นะสำหรับ Quest Battle Pass ทุกคนก็มาทำตรงนี้ได้เลยนะเนี่ย Quest มันจะแยกหัวข้อไว้ให้นะ Battle Pass Daily Weekly Infinity นะครับทุกคนแล้วก็Daily Quest ก็มีนะครับนะนี่ถ้า Complete all นะ Complete อะไรเนี่ย all Daily Quest นะครับก็การันตี1อันนะครับทุกคนแต่ว่าวิธีที่หาดีที่สุดนะครับก็คือลงประตูนะครับทุกคนนะครับประตูนี้เลยประตูพวกนี้เลยนะครับใครไม่เข้าใจวิธีการหาประตูพวกนี้นะครับก็ให้ไปดูคลิปที่พี่เพิ่งได้ลงไปนะครับเมื่อสักครู่นะครับทุกคนโอเคแต่ว่าประตู rare นะครับมันจะไม่ได้นะครับทุกคนต้องเป็นประตูระดับ Epic นะครับถ้าเกิดเราลง Epic นะครับทุกคนถ้าลง Epic นะเดี๋ยวนะพี่ต้องใส่ตัวละครก่อนนะครับEquip Base ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่จะลองเปิด Epic ให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนEpic นะครับ ถ้าเป็น Epic นะครับการันตีเลยนะครับ Spirit Orb 1 อันนะครับทุกคนนะ Epic นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น Legendary นะครับจะได้2อันนะอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าได้2อันหรือเปล่าแต่พี่คิดเองว่าน่าจะได้2อันใครเคยลงประตู Legend นะครับคอมเมนต์ได้นะครับว่าได้2อันตามที่พี่พูดหรือเปล่านะครับทุกคนส่วน Mythic นะครับได้3อันแบบการันตีนะครับแล้วก็ประตูลับจะได้4อันนะครับพี่แนะนำว่าลง Mythic เนี่ยถ้ามีโอกาสได้ลง Mythic บ่อยๆนะครับเราก็จะมี Spirit Orb เยอะแล้วนะครับทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า Spirit นะครับผมนะมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็แต่ละอันความสามารถเป็นยังไงนะครับทุกคนป่ะกดไปที่ C ตรงนี้นะครับทุกคนนะก็จะมี Spirit ประมาณนี้นะครับนะก็เริ่มที่จาก Golden Spirit ถึง True Spirit นะครับทุกคนมันก็จะมีทั้งหมด 16 อันนะครับทุกคนเริ่มกันที่อันแรกนะครับ Golden Spirit นะครับโอกาสออกอยู่ที่ 18.5% นะครับทุกคนสำหรับตัวนี้นะครับก็ตรงตัวเลยนะครับ Increase the Money นะครับทุกคนก็คือเพิ่มเงินนะครับ 20% ให้กับตัวละครนะครับก็เหมาะมากนะครับกับโบจิหรือว่าบูมาพูดง่ายๆก็เป็นตัวละครเงินทั้งหลายนะครับนะอันนี้ก็คือจะเหมาะมากๆโอกาสออกก็ 18.5 พี่แนะนำว่าต้องหาอันนี้ให้ได้นะครับพวกตัวเงินที่เราเอาไปนะอย่างเช่นบูมากับโบจิเนี่ยพี่เอาไปเล่นประจำนะ2ตัวนี้นะครับก็พยายามจะหาอยู่นะครับแต่จริงๆเนี่ยพี่ก็แอบได้มาแล้วแหละทุกคนโอเคป่ะต่อไปก็ Arcane Spirit นะครับทุกคนตรงนี้โอกาสออกอยู่ที่ 16% นะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็คือพูดง่ายๆก็คือมันจะตีทะลุเกราะศัตรูนะครับก็คือตีโดยไม่สนเกราะนะครับ damage ที่เราโจมตีไปเนี่ยมันจะไปที่เลือดแล้วก็เกราะของศัตรูโดยตรงเลยนะครับก็ไอมอนที่มันมีหลอดเลือดที่เป็นสีฟ้าๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตัวเกราะทั้งหลายนะครับมันจะโดน damage เราตรงๆเลยนะครับทุกคนมันใช้คำว่า directly นะครับนะตรงๆประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนต่อไปจะเป็น Crimson Spirit นะครับโอกาสออกอยู่ที่ 12% นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างตรงตัวนะครับ Increase Burn and Bleed นะครับ Damage นะครับ to Enemy นะครับ 50% นะครับก็คือมันจะเหมาะกับตัวละครที่ตีติดเผาไหม้กับตีติดเลือดไหลนะครับอย่างเช่นนัตสึหรือว่าตัวหมีนะครับตัวนัตสึเนี่ยตีติดเผาไหม้เนาะแล้วก็ตัวหมีเนี่ยตีติดเลือดไหลนะครับมันก็จะทำ damage เผาไหม้หรือ damage เลือดไหลนะครับแรงขึ้น 50% นะครับประมาณนี้นะโอกาสออก 12% ก็โอเคอยู่ใช้งานได้นะครับทุกคนนะต่อไปก็ Galactic นะ Spirit นะครับโอกาสออกอยู่ที่ 9% นะครับสำหรับเจ้า Galactic เนี่ยก็จะตรงตัวเหมือนกันนะครับทุกคน Increase Unit Damage and Length นะครับก็คือเพิ่ม Damage แล้วก็ระยะ 5% นะครับแล้วก็โอกาสเกิด Critical นะครับ 20% นะครับแล้วก็ Reduce Cooldown 5% นะครับพูดง่ายๆก็คือเพิ่มระยะ damage 5% Critical โอกาสออก 20% นะครับแล้วก็ cooldown 5% อันนี้ตรงตัวนะครับก็ดีมากเหมือนกันนะ 9% นะครับโอกาสออก buff ตัวนี้เนาะ โอเค ต่อไปก็จะเป็น Dark Spirit นะครับ อันนี้พี่ว่าก็แล้วแต่นะ อันนี้ได้อย่างเสียอย่างนะครับสำหรับอันนี้ก็คือเพิ่มระยะโจมตีนะครับ 30% นะครับ แล้วก็ลด cooldown 15%แต่ว่า decrease damage นะครับ ก็คือลด damage ของเรา 30% อันเนี้ย buff เนี้ยพี่ได้มาแล้วนะครับ ก็คือพี่ได้มากับตัวละครหมีเว้ยทุกคนนี่นะครับ นี่มันก็จะเป็นเหมือนแสงดำๆขึ้นมาแบบนี้นะครับทุกคน เหมาะมากกับตัวละครหมีนะครับ เพราะว่าหมีเนี่ยวงมันเล็กแล้วมันตีเป็น full AOE นะทุกคนนะ หมีเนี่ยมันจะวางได้ 4 ตัวนะ แล้วก็คิดดูดิ พี่ได้ buff อันนี้มาเว้ยวงพี่อย่างใหญ่อะทุกคน หมีพี่แบบโคตรเอาอะแล้วก็หมีเป็น buff คีนะ น่าเสียดายนะ ถ้าเป็น critical 3น่าจะดีกว่านี้ แต่ว่าอันนี้ก็โอเคละ คือถ้าพี่จำไม่ผิดนะ อัพเต็มนะครับ มันจะลด damage ไปประมาณ 3,000 หรือ 2,700 แต่พี่จำไม่ได้แล้วตัวเลขเป๊ะๆ แล้วก็มันจะบวกระยะมาพอสมควรวงอย่างใหญ่อะแล้วเป็น full อะทุกคนแล้ววางได้ 4 ตัว เอาหมีเนี่ยไปเล่นกระจกเนี่ยโคตรชิลบอกเลย โอเคทุกคน Buff ต่อไปนะครับทุกคนนะ Ice Spirit นะครับ ตรงนี้นะครับ โอกาสออก 7%นะครับ อันนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวละครที่ตีติด slow และ stun นะครับ ก็คือจะนานขึ้น 30%นะครับ อย่างคาตาคุริที่ตีติด slow นะครับ ถ้าเกิดว่าคาตาคุริได้ buff ตัวนี้ใช่ปะมันก็จะแบบ slow นานขึ้น 30%อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน ประมาณนี้ โอกาสออก 7%เนาะ โอเคครับทุกคนต่อไปนะครับก็จะเป็น Fire Spirit นะครับทุกคนอันนี้พี่ก็ได้ buff ตัวนี้มาแล้วนะครับ โอกาสออกอยู่ที่ 6.5%นะครับ มันก็ประมาณว่าทุกๆการโจมตีครั้งที่ 6 นะครับ มันจะตีติดเผาไหม้นะครับ แล้วก็เป็น damage เผาเนี่ยอยู่ที่ 60%ของตัวเรานะก็คือ unit หมายถึงตัวเรานะครับนะ60%สมมุติว่าพี่ damage 100,000นะครับ 60%ก็คือ 60,000 ใช่ไหมแล้วมันก็จะอยู่ประมาณ 3 วินะครับ ซึ่งไอ้3วิตรงเนี้ยก็ไม่แน่ใจว่าวิละ 60,000นะครับ หรือว่า 3 วินี้ damage 60%อันเนี้ยมันก็ไม่ค่อยชัดเจนตรงนี้เท่าไหร่นะครับทุกคน แล้วก็มันไม่ทับซ้อนกับเผาไหม้อื่นๆนะครับ ก็คือไม่ทับซ้อนกับ burn สมมุติว่า นัตสึเนี่ยมันตีติดเผาอยู่ใช่ป่ะ แล้วก็ตัวละครฟรีเลนพี่อ่ะที่ได้ buff Fire Spirit นะครับ ได้ buff นี้แล้วก็โจมตีครั้งที่ 6 นะครับ ก็จะทำ damage ไปอีก 60%นะครับนะภายใน 3 วินี้ไม่ทับกัน พี่ว่ามันน่าจะเป็น 3 วิ 60%นะเออไม่น่าจะเป็นวิละ 60%ก็จะแรงไปนะเออประมาณนี้ โอเค ต่อไปนะครับทุกคน Crystal Spirit นะครับ โอกาสออก 5.5%อันนี้เนี่ยค่อนข้างตรงตัวนะครับ ก็คือ increase damage to boss นะครับ ก็คือตีบอสแรงขึ้น 50%ส่วนตัวเนี่ย พี่มองว่ามันก็ดีนะ แต่ว่ามันบางทีกว่าเราจะเล่นไปถึงบอสอ่ะ เออ พี่ว่ามันก็แล้วแต่แล้วกันนะ แต่ส่วนตัวพี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เพราะว่าบางทีกว่าเราจะเล่นไปถึงบอส buff นี้มันก็ทำงานไม่แสดงผลอะไรเลยนะ ถ้าไม่เจอบอสนะครับทุกคนนะ เออ ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค ต่อไปนะครับ อันต่อไปนะทุกคนนะ Earth Spirit นะครับ Stun all enemy นะครับ ก็คืออารมณ์ประมาณว่า stun ศัตรูแล้วก็ตรึงไว้ที่พื้นนะครับ มันใช้คำว่า pinning นะครับ น่าจะประมาณว่าตึง ตึง คือพี่เอาไปแปล มันแปลคำว่าตึงเว้ย พี่ก็หมายความว่าตัวแอร์อาจจะโดนด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าใช้คำว่าตรึงลงมาที่พื้นหรือเปล่า to the ground นะครับ เออ มันคือพี่ไม่แน่ใจนะว่าตัวแอร์โดนด้วยหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใครมี buff Earth แล้วนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะครับ ว่าตัวแอร์เนี่ยโดนหรือเปล่า ก็คือถ้าพูดโดยรวมง่ายๆ ก็คือ stun ศัตรู 4 วิแหละทุกคน ทุกๆ 30 วินาทีเนี่ยศัตรูจะโดน stun 4 วิ ก็คือดีมากเหมือนกันนะ พี่ชอบนะตัวนี้ อย่างโกโจได้ไปก็น่าจะดีนะครับนะ เออ stun 4 วิทุกๆ 30 วิ เออ ดีอยู่นะทุกคน แล้วก็ต่อไปนะครับทุกคน Secret Spirit นะครับทุกคนโอกาสออก 4%นะครับทุกคน ตรงนี้เนี่ยมันแปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนก็คือจะเพิ่ม damage 30%ต่อเมื่อไม่มี unit ไหนอยู่ในระยะนะครับทุกคนงงไหมสมมุติว่ามี พี่วางตัวละครที่ได้ buff ตัวนี้นะ สมมุติพี่วางตัวละครที่ได้ buff Secret ใช่ปะแล้วมี unit อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือหมายถึงตัวละครคนอื่นเนี่ยที่มาวางอยู่ในระยะของตัวเนี้ย ไอ้ buff นี้มันก็จะไม่ทำงานนะครับทุกคนนะ ซึ่งเหมาะกับการโซโล่มากกว่า สมมุติถ้าเกิดว่าเราเล่นกับเพื่อนเนี่ย เพื่อนเขาคงไม่ได้มาสนใจหรอกว่าเรามี buff อะไรนะ เขาก็จะเอาตัวมาวางใกล้ๆกับเราอะไรแบบเนี้ย มันก็จะทำให้ buff นี้ไม่แสดงผลนะ อย่างเช่นโกโจเนี่ยวงใหญ่ๆเนี่ยไม่เหมาะเลยนะครับทุกคนนะประมาณนี้น่าจะเหมาะกับวงเล็กๆหน่อยนะครับพี่ว่านะแต่ว่ามันก็เล่นยากอยู่ดีแหละเหมาะกับโซโล่อะทุกคน buff นี้นะ ถ้าโซโล่เราก็จะรู้ว่าตรงไหนควรวางตรงไหนไม่ควรวางนะทุกคน โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับทุกคนนะ Right Spirit นะครับ โอกาสออก 3.5% ตรงนี้นี่ buff นี้ถือว่าดีมากนะครับ ก็เหมาะกับตัวเงินอีกแล้วนะ ก็คือค่าอัปเกรดมันจะลดลง 15%ครับ ก็คือถ้าเกิดว่าได้ตัวเงินเนี่ย ตัวเงินเราจะอัพเร็วขึ้นนะ ตัวเงินเรามันจะเขาเรียกว่าอะไร ค่าอัพมันถูกลง 15%นะเราก็จะอัพตัวเงินให้มัน max เร็วขึ้นนะครับทุกคน อันนี้ดีมากเหมือนกันนะ โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับทุกคนนะ Mirror Spirit นะครับทุกคนโอกาสออกอยู่ที่ 2%นะครับ อันนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับไอตัวFly Spirit นะ มันเขียนเหมือนกันนะ เห็นปะ Every 6 TH นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น Every 5 TH นะครับ ก็คือทุกๆการโจมตีครั้งที่ 5 นะครับ ตัวละครของเรามันจะเข้าสู่สถานะบ้าคลั่งนะครับ Frenzy นะครับ ก็คือตัวเรามันจะบ้าคลั่งนะครับ แล้วก็มันจะทำให้ตัวเรานะครับลด cooldown ไป 35%เป็นเวลา 8 วินาที มี cooldown อยู่ที่ 15 วินาทีนะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือทุกๆการโจมตีครั้งที่ 5 เนี่ย แล้วก็การโจมตีครั้งต่อไปเนี่ย ตัวเรามันจะตีเร็วขึ้น 35%นะครับ ทุกคนเป็นเวลา 8 วินะครับ แล้วก็อีก 15 วินาทีเราก็จะกลับมาใช้ได้ใหม่ พี่ว่ามันก็ดีนะครับ ตรงนี้นะทำให้ตัวละครเราตีเร็วขึ้นเนี่ยพูดได้ง่ายนะครับ โดยรวมนะประมาณนี้ โอกาสออก 2%ดีอยู่นะครับทุกคน แล้วก็ต่อไปนะครับ Storm Spirit นะครับ ทุกคนโอกาสออก 1.5%อันนี้เนี่ยค่อนข้างตรงตัวเลยนะ Decrease Unit นะครับ ก็คือลด cooldown ไปเลย 25%นะ ไม่สนโลกอะไรทั้งสิ้นนะครับทุกคนนะ ก็เหมาะกับตัวละครที่ cooldown นานๆ หรือว่าพี่ว่ามันใช้ได้ทุกตัวนะ ตัวละครที่เป็น damage เนี่ยมันใช้ได้ buff ใช้ได้ทุกตัวเลยลดไป 25%นะ ลดไปเยอะอยู่นะครับทุกคนนะ ประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับ Enchanted Spirit นะครับทุกคนนะ โอกาสออกอยู่ที่ 1%นะครับทุกคนนะเมื่อกี้จะพูดว่า 10%นะ โอกาสออกเนี่ยอยู่ที่ 1%นะครับทุกคน อันนี้นะครับทุกคนมันจะมีโอกาส 10%นะครับให้เรา summon ตัวละครที่เราฆ่าตายนะครับออกมานะครับ แล้วก็ตัวละครที่ summon ออกมาเนี่ยจะมีเลือดอยู่ที่ 25%นะครับ ยกตัวอย่างพี่ฆ่าตัวอะไรไปไม่รู้นะครับนะที่มันมีเลือดอยู่ 100 นะครับ แล้วก็พี่มีโอกาส 10%เนี่ยที่จะ summon ไอตัวที่พี่ฆ่าไปเนี่ยออกมานะครับ แต่ว่าตัวที่ออกมาเนี่ยมันจะมีเลือดแค่ 25 นะครับ ก็คือจากเลือด 100 ก็จะเหลือเลือด 25 นะครับ เพราะว่ามันจะ summon มาได้แค่ 25%นะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค ต่อไปนะครับทุกคน Divine Spirit นะครับ โอกาสออกอยู่ที่ 0.7%นะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือ ทุกๆ 30 วินะครับศัตรูจะเดินถอยหลังนะครับแต่ว่ามันไม่ได้บอกว่าถอยหลังเยอะหรือเปล่าหรือว่าต้องโจมตีก่อนหรือเปล่านะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยใครเคยใช้นะครับนะสามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะครับมันแค่บอกว่าทุกๆ 30 วิศัตรูจะเดินถอยหลังโดยที่เราไม่ต้องโจมตีเลยเหรอหรือว่ายังไงแต่ปกติมันก็โจมตีอยู่แล้วแหละถ้าเกิดว่าเราวางตัวละครพี่ว่ามันก็ดีนะครับ30 วิเนี่ยก็คือจะติดเขาเรียกว่าอะไรเหมือน back lock ของ lock back หรืออะไรวะพี่จำไม่ได้แล้วเกม Anime World นะประมาณเนี้ยมันจะเดินถอยหลังพี่ว่าก็ดีอยู่นะครับตรงนี้นะ โอเคทุกคนต่อไปนะครับอันสุดท้ายแล้วนะครับ Two Spirit นะครับโอกาสออก 0.3% นะครับอันนี้นะครับทุกคนนะพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่ามีศัตรูนะครับอยู่ในวงของเรานะครับ1ตัวนะครับเราจะเพิ่ม damage 5% นะครับสูงสุด 75% นั่นก็คือ15ตัวนะครับถ้าเกิดว่ามีศัตรูอยู่ในวง15ตัวเราจะ damage เพิ่ม 75% เหมาะกับตัวละครที่วงโจมตีใหญ่ๆมาอย่างเช่นโกโจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามอนมันตายไปหมดมันก็ไม่มีผลสมมุติว่ามอนออกมาแล้วก็ตายออกมาแล้วก็ตาย buff นี้ก็ไม่ได้ดูจะมีประโยชน์เท่าไหร่นะทุกคนนะสมมุติว่ามอนมันตายเร็วไปหน่อยนะคือมันก็ไม่ได้มีประโยชน์นะพี่ว่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมอนที่แบบฆ่ายากๆเนี่ยแล้วก็ได้ buff นี้นะครับมันก็ดีนะทุกคนแต่ถ้าเกิดลองคิดดูถ้าเราเป็น buff Almighty ใช่ปะ มอนออกมาแล้วก็ตายมอนออกมาแล้วก็ตายเร็วตายเร็วแบบเนี้ย buff นี้ก็ไม่ได้ดีไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่นะอันนี้ก็ต้องหา buff ที่มันเหมาะกับตัวละครแล้วก็เหมาะกับ rate ที่เราไปเล่นนะครับทุกคนพี่ว่าประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคทั้งหมด16 สปิริตนะครับทุกคนนะพี่น่าจะอธิบายประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครเห็นต่างจากพี่นะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองมาสุ่มให้โกโจกันหน่อยดีกว่าทุกคน แล้วก็เสริมนิดนึงนะครับทุกคนตัวละครที่ติดสปิริตนะครับทุกคนมันจะไม่สามารถ trade ได้นะครับเขาเขียนบอกไว้ตรงนี้นะครับเราต้องรีมูฟออกก่อนนะครับมาเดี๋ยวพี่จะลองรีมูฟให้ดูว่ารีมูฟได้หรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะลบโกโจออกแล้วกันนะครับนะทุกคนโกโจของพี่ตอนนี้เป็น Fly Spirit นะครับพี่จะลบออกนะครับทุกคนเดี๋ยวกดรีมูฟให้ดูเลยแล้วกันปุ๊บ อ่ะรีมูฟนะครับไปเลยนะครับปุ๊บ อะไรรีมูฟได้ปะมันจะถามว่าเราชัวร์หรือเปล่านะครับต้องการรีมูฟอันเนี้ยชัวร์อ่ะมันก็จะหายไปแค่นั้นไม่มีอะไรไม่เสียอะไรด้วยเว้ยทุกคนโอเคทีนี้นะครับพี่จะมา summon ให้โกโจใหม่แล้วกันนะครับพี่มีอยู่8อันนะครับทุกคนการสุ่มเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้นะ เอ้ยได้ dark ได้ dark เอ้ยได้ dark เอ้ได้ dark เอาดีไหมว่าได้ dark ระยะเพิ่ม 30% cooldown ลดไป 15 damage หายไป 30โอ้โหมันหาย damage เยอะเหมือนกันว่ะไม่เอาแล้วกันทุกคนนะเอาใหม่แล้วกันนะ dark ไม่เอานะ Galactic Galactic นี่จะค่อนข้าง overall นะ Increase damage 5% cri 20 cooldown 5ไม่เอานะทุกคนไม่เอานะโลภนะ เอ้ยทำไมพี่ได้ตลอดเลยวะคริสตัลนะครับคริสตัลคืออะไรอะโอกาสออก 5%เอ้ย ตีบอสแรงขึ้น 50%เอ้ย อันนี้น่าจะแจ่มอยู่นะ แต่ว่าใช้ได้เฉพาะบอสเก็บไว้ก่อนแล้วกัน พี่เก็บคริสตัลไว้เล่นไว้ก่อนแล้วกันทุกคน อันนี้พี่สุ่ม 3 ครั้งออก 3 ครั้งเลยว่ะทุกคน บางทีเรากดสุ่มมันไม่ออกก็มีนะครับทุกคน มันจะขึ้นว่าอะไรทุกอย่างเนี่ยพี่จำไม่ได้แล้วมันจะไม่ได้อะทุกคนประมาณนี้ เดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะ พี่สุ่มให้ฮาคาริไหมเดี๋ยวนะ ตัวนี้แล้วกันตัวนี้แล้วกันตัวนี้มินะใช่ป่ะตัวนี้ใช่ป่ะเดี๋ยวพี่สุ่มให้ตัวนี้ดู เนี่ย no spirit ก็คือไม่ได้นะแบบนี้ก็คือแบบเกลือไปเลยก็เสียฟรีไปเลยนะครับทุกคน อ่ะอันนี้ได้ไฟ spirit ไม่เอา dark spirit หรอไม่เอาดีกว่า Mirror เฮ้ย Mirror ถ้าจำไม่ผิด 2% ทุกๆการโจมตีครั้งที่ 5เฮ้ยอันนี้ทำให้ตัวละครตีเร็วเก็บไว้เลยดีดีอันนี้ 2% พี่เก็บไว้เล่นดีกว่า โอเคทุกคน คลิปนี้เนี่ยก็คงประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นแรงใจให้กันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ